มามอเตอร์โชว์นะครับไม่มาดูบูธโตโยต้าคงไม่ได้นะครับเพราะว่านี่คือค่ายรถอันดับหนึ่งของไทยแล้วก็ของโลกด้วยนะครับก็รถเนี่ยที่เป็นโมเดลใหม่จริงๆเนี่ยยังไม่มีเปิดตัวในงานนี้นะสำหรับมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า แต่ก็จะมีเรื่องของชุดแต่งแล้วก็กิจกรรมของเขานะแต่งโชว์ก็โอเคน่าสนใจเพราะว่ายังไงรถมันก็ขายได้อยู่แล้วนะครับอย่างคันนี้นะเป็นชุดแต่งที่ไม่ใช่แต่งโชว์อย่างเดียวแต่งขายด้วยนะครับแต่งแบบนี้ท่านสามารถซื้อใส่รถท่านได้นะฮะแม้ว่ารถท่านจะซื้อไปแล้วคันที่เป็นแบบที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยก็คือ Toyota Fortuner Legender ขับเคลื่อนสี่ล้อราคาล้านเก้านะครับเขาใส่ชุดแต่ง wide body มูลค่า สามหมื่น บาทนะฮะก็จะเห็นว่าครอบในส่วนของ front bumper เข้ามาเพิ่มนะฮะเพราะว่าพื้นฐานของรถเนี่ยพวกหลอดไฟต่างๆมันทันสมัยเป็น Full แอล อี ดี เป็น bi-beam นะไฟตัดหมอก แอล อี ดี อะไรอยู่แล้วนะครับมีเรดาร์เนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้ไปยุ่งเลยข้างบนใส่สเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ fender ขนาดใหญ่นะสไตล์เดียวกับตัว Hilux GR Sport เลยเนี่ยก็ติดตั้งเข้าไปที่ body ของรถเดิมได้เลยของเดิมเนี่ย Legender มันมี fender เล็กๆ สไตล์แบบสปอร์ตนะครับตัวนี้ก็โป่งออกมาพอโป่งมันขยายออกมาอีกเป็นไงครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาได้ก็คือล้อยาง offset ที่มันล้นๆออกมาแบบนี้นะอยากใส่ล้อทองโชว์ในเรื่องของชุดเบรกอันนี้เดิมๆนะถ้ามีตังก็ไปเปลี่ยนเบรกให้เป็นแบบว่าฝักเบรกใหญ่ๆไม่ใช่อย่าเรียกฝักเบรกเดี๋ยวไปคิดถึงดรัมเบรกนะครับก็คือคาลิเปอร์หน้าที่ลักษณะเหมือนว่าเป็นกล้วยหอมลูกใหญ่ๆก็คือพวกสี่ pot หก pot แล้วแต่แต่พื้นฐานเนี่ยของเขาอ่ะเขาให้สี่ pot อยู่แล้วนะครับเป็นเจ้าเดียวเลยนะ Toyota Fortuner เนี่ยให้คาลิเปอร์คู่หน้านะครับแบบสี่ pot แล้วก็เป็นคาลิเปอร์ตัวใหญ่ลูกสูบใหญ่นะครับได้มาจากโรงงานจานใหญ่ด้วย ตัวนี้ใส่ล้อเนี่ยเจเกอร์สีทองเข้าไปนะครับก้านยกสวยเลยนะครับยางก็เป็นพวกยางแบบว่า all terrain ดอกเรียบนะเนี่ยขึ้นเนาะสีขาวชุดแต่งรอบคันสีดำแล้วใส่ล้อทองหาแบบยากนะที่จะแบบเอาล้อทองมาใส่ Fortuner แล้วดูดีนะฮะสเกิร์ตรอบคันตัวนี้เรียกว่าชุดแต่ง wide body นะฮะ wide คือกว้างออกมานะครับก็เป็นแนวทางใครที่มี Fortuner ตัวนี้อยู่แล้วนะครับนะหาแต่งตามกันได้นะครับตัวนี้ก็ก็ทำกับ Toyota มันก็หลายอย่างนะครับเรื่องการันตีนะฮะเรื่องคุณภาพนะครับความเชื่อมั่นต่างๆนี่ฮะหล่อเลยนะครับคือแบบ เป็น Fortuner Legender ที่ใส่ชุดแต่งกับล้อสีทองแล้วขึ้นมากๆนะฮะวิ่งกระจายครับตัวนี้เพราะมันระดับ สองร้อย ม้าอยู่แล้วนะครับสำหรับเครื่อง สองจุดแปด ตัวนี้ เดิมๆโรงงานนี่ก็โหห้าร้อย นิวตันเมตรอะโคตรโหดนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้านะฮะใครที่เป็นแฟน Toyota มาดูได้ แล้วก็รถที่ยังเป็นกระแสอยู่นะฮะก็คือ All New Toyota Camry นะครับ เราทำรีวิวไว้แล้วไปหาชมกันได้ในช่องนะแต่เป็นรีวิวแบบว่ายังไม่เป็น full review นะครับ ก็เป็นแบบว่ายืนแล้วก็ให้ข้อมูลนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสเอามารีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปกันต่อ รถขายอื่นนะครับนี่ฮะ Alphard สี่สิบ นี่ตอนนี้ส่วนลดกำลังแรงเลยนะครับ Toyota Corolla Cross นี่นี่ Alphard นะครับมาดูกันได้ แต่รถขายดีตัวแบกของค่ายตอนนี้ก็ Yaris Cross นะครับนะฮะราคาไม่ถึง เก้าแสน ก็ได้ขับรถไฮบริดของ Toyota ดิสเบรกสี่ล้อ มีระบบ Toyota Safety Sense Adaptive Cruise Control เต็มระบบนะครับ
ภายในเพิ่มเติมได้ค่ะดูเป็นแถว
แล้วก็รถที่ก่อนหน้านี้เอามารีวิว แล้วก็ให้สมรรถนะที่ดีนะครับ ก็คือคันนี้นี่ Toyota Corolla Altis GR Sport นะครับ ตัวนี้เป็น Corolla Hybrid ที่เปลี่ยนแบตเตอรี่จากนิกเกิลมาเป็นลิเธียมแล้ว สิ่งที่ได้ก็คือเครื่องยนต์ไม่ค่อยติดนะครับ ความร้อนต่ำนะฮะ มีการเก็บประจุไฟได้มากนะครับทำให้มันประหยัดน้ำมันนะ ตัวเลขเนี่ยคือขับแบบไม่ต้องปั้นอะไรก็เกือบเกือบคือทำได้ระดับ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรทำได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าใช้แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนแล้วนะแล้วตอนนี้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนตัวนั้นเนี่ยก็ถูกยกไปใส่ใน Toyota Corolla Cross เช่นกันนะเส้นสายดีไซน์ต่างๆนะครับก็ถอดแบบมาจากตัว จี อาร์ Corolla นะฮะไม่เหมือนซะทีเดียวแต่แทนที่จะต้องไปจ่ายเงิน ห้า ล้านก็จ่ายแค่ล้านกว่าบาทล้านหนึ่งก็ได้รถแบบนี้แล้ว ระบบความปลอดภัยก็ใช้ได้เลยนะครับ Adaptive Cruise Control อะไรเงี้ยมีครบเลย คันนี้ขับดีครับนั่งสบายช่วงล่างแบบไม่แข็งนะฮะนุ่มเป็นพื้นฐานแล้วก็เติมพวกช่วงล่าง จี อาร์ เข้ามา Yaris หนึ่งจุดสอง ในบรรดาเครื่องที่ยังเป็น หนึ่งจุดสอง อยู่เนี่ยสำหรับ Yaris เนี่ยผมก็ยังแนะนำให้เล่นได้นะครับ เพราะว่า Yaris ตัวเนี้ยเขาไม่ได้ไม่ได้ไปกับ Ativ เนาะตัวนี้เป็น Yaris ที่ทำตั้งแต่มาจากญี่ปุ่นนะครับ ทั้งในเรื่องของดีไซน์รถจูนเครื่องเกียร์นะรถคันนี้ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างเลยแหละคือขับดีเลย แรงประหยัดนะครับใช้ได้ ราคา ราคาแบบเฮ้ยหกแสนเก้าทุกวันนี้ได้รถไฟฟ้าจีนอะไรกันแล้ว แต่จริงๆหลังบ้านเขามีส่วนลดนะครับ ลองคุยกันดู หกแสนเก้า ตัวนี้คือสีแดงหลังคาดำ ยาริสครับ เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสอง รหัส สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี นะเฟี้ยวเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คุ้มๆครับ Yaris Ativ ก็เป็นซีดานได้กว้างนะฮะ เครื่อง สาม เอ็น อาร์ เหมือนกันแต่เป็นตัว วี และเครื่องคนละบล็อก จะเห็นว่ารหัสมันคนละบล็อกนะครับเนี่ยแต่ตัวนี้ก็เป็นรถใช้งานทั่วไปครับ ราคาไม่แรงนั่งกันเต็มคันเนี่ยคันนี้ เจ็ดแสน นะครับอัตราบริโภคเชื้อเพลิงก็ถ้าแบบนั่งเต็มคันนะก็มีแบบ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็มีเกียร์ที่ปรับปรุงฉลาดขึ้นมาเอาไว้เดินทางไกลขึ้นเขานะฮะมีอะไรมาโชว์อีกในงานนี่เอาโตโยต้ามาไฮลักซ์นะครับมาแต่งอันนี้เป็นกิจกรรมที่เขาแต่งแข่งกันนี่ mentor ของเขาใครรู้จักคนไหนมั่งนะครับสายซิ่งนี่ฮะเนี่ยก็เดี๋ยวเขาจะมีการประกวดกันอยู่ แต่คอออฟโรดอย่างเราก็ต้องมาดูนี่ฝั่งนี้ แต่คันนี้ยังไม่ออฟโรดนะคันนี้ Prerunner ขับเคลื่อนสองล้อครับแต่บางครั้งเนี่ยคือขับสองอ่ะเราไม่ได้ลุยเข้าป่าแต่เราต้องการความอเนกประสงค์ของมันเพราะว่าตัวรถที่เป็น body on chassis เนี่ยมันมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับบรรทุกอะไรได้มากมายนะใส่ roof rack แล้ว roof rack ที่โชว์วันนี้นะครับรวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยตัวนี้เป็นของ จี อาร์ เนี่ยโตโยต้าทำเองล้อ จี อาร์ นะครับแล้วก็เนี่ย roof rack จี อาร์ มีโลโก้ จี อาร์ ด้วย Roll cage roll bar นี่ครับของ จี อาร์ ที่ถามว่าเขาถักอะไรมากมายตรงนี้คือพวกรูต่างๆที่อยู่ในตัวเคสอ่ะมันสามารถใส่ stud สกรูต่างๆก็คือติดตั้งอุปกรณ์อะไรได้มากมายอุปกรณ์ในส่วนของ Rescue ต่างๆก็คืออุปกรณ์กู้ภัยนะเนี่ยจะมัดจะผูกก็ยังได้ยังง่ายเนี่ยเดี๋ยวนี้กำลังฮิตเนี่ยวางลงบนลูกกระบะเงี้ยเฟี้ยวไม่แพงนะครับแต่งสไตล์กงสไตล์คอกแบบนี้แล้วสามารถวางตัว rooftop tent ได้ด้วยนะวาง rooftop tent ขึ้นไปก็นอนบนหลังคารถได้สบายๆเลยเฮ้ยท่อ จี อาร์ ท่อไอเสียครับออกหลังข้างเสียงก็น่าจะบึ้มๆอยู่นะครับยางกันฝุ่นสีแดงหัวสไตล์ดาก้าเนี่ยฮะบันไดขึ้นรถอของเดิมเป็นคือที่เห็นบันไดขึ้นรถโตโยต้าเนี่ยรถกระบะที่เป็นพลาสติกอ่ะแต่ด้านใต้อ่ะมันเป็นเหล็กนะครับขาเหล็กแล้วก็ตัวเป็นอลูมิเนียมแต่ตัวนี้เป็นบันไดเหล็กเลยแล้วก็เป็น rock slider ด้วยนะฮะ ใช้เหยียบปีนขึ้นลงใช่ไหมก็ได้อยู่ครับ อืม ตื้นๆนะฮะ นี่ฮะ เฟี้ยวเลยนะครับ อ่าส่วน ตัวจบเลยนี่ครับ ก็ยังเป็น กระบะตัวแพงที่ถือว่ากระแสยังดีอยู่นะครับแล้วก็เท่าที่เช็คมายังขายดีอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือ Toyota Hilux Revo GR Sport นะฮะราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ยาง บี เอฟ มาจากโรงงานนะครับ บี เอฟ Footed All Terrain ที เอ เค โอ ทู ช่วงล่างจูนมาใหม่ นะครับแล้วก็ สเปคเทอร์โบแรงกว่าเพื่อน นี่ฮะ หล่อมาก shock absorber นะครับโช้คอยู่นอกแชสซี ก็เป็น Hilux ตัวเดียวนะครับที่ถ่างตัว track ออกมา แล้วก็เอาโช้คมาไว้นอกแชสซี body รถยังเดิมอยู่ก็จริงแต่ทำ fender ยักษ์ออกมาเลยโป่งขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เจาะในเรื่องของตัวถังใหม่ นะฮะเพื่อเพิ่มในเรื่องของระยะยืดยุบ กระแทกอะไรต่างๆรถขับดีชอบเหมือนกัน นี่ฮะ ล้อออฟโรด กระจังหน้านี่ signature เขาเลยเฉพาะรุ่นเดี๋ยวนี้หาแปลงกันนะครับแล้วตัวนี้แรงกว่าเพื่อนนะครับสองร้อยยี่สิบสี่แรงม้า ถามมันเยอะนะครับว่ายังเล่นได้อยู่ไหมนะฮะก็ต้องบอกว่าเล่นได้ครับเพราะว่า มีข่าวว่าเขาจะมีตัวใหม่มา ในส่วนของ Hilux นะครับแต่ตัว GR Sport เนี่ยเท่าที่ผม พอมีข้อมูลน่ะมันยังไม่มานะครับถึงให้มันมาอีกทีมันก็ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้แบบว่าอลังการมากนะครับเนี่ย ขยาย fender ออกมาแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มา แถมให้นะครับมาบูธโตโยต้าทั้งที รถที่ยังเป็นกระแสเรื่อยๆคือวิ่งบนทางด่วนเห็นคนเอามาแต่งตลอดก็คือ Toyota Hilux Champ นะครับ เขาแต่งให้ดูแบบทำมาหากินแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็มาเนี่ยมาแต่งเป็นแบบรถใช้งานซิ่งๆแบบนี้เห็นไหมมันแต่งขึ้นดูล้อเลนโซ่บันได Outlander แล้วก็ใส่คอกตะแกรงยาวๆ เท่เนาะ เหมือนรถ Transformer เลยอ่ะมันมีของกระจุกกระจิกให้ซื้อใส่อะไรเงี้ยไว้ผูกเชือกรัดของโยงขึ้นไปข้างบนอะไรเงี้ย เนี่ย แต่ละชิ้นเป็นเหมือน Lego car นะครับถอดเปลี่ยนได้พวกนี้ก็ครอบเป็นพลาสติกกันรอยเอา นะจะไม่แตกเหมือนโคมทั่วไปคือลดต้นทุนลงมาแต่ได้เครื่องดีเซล สองจุดสี่ ขับหลังครับ อืม เท่มาก แล้วมันคันใหญ่ นะเป็นดีเซลด้วยก็ถ้ามาเป็นรถค้าขายเป็น food truck แบบนี้เห็นไหม รถราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น นี่ฮะ นี่ขายไส้กรอก เฮ้ยเท่อะ เนี่ยมาหากินเขาแจกด้วยนะ เออเขาทำแจกให้ด้วยแค่มาถ่ายรูปแล้วก็แชร์ไป แล้วพรุ่งนี้เคยพาชมหลายทีละมีรถสปาซาลอน นะครับ รถส่งของต่างๆ นี่ฮะนี่คือบูธโตโยต้านะครับถือว่า ก็รถยังเป็นรถเก่าเหมือนเดิมนะฮะไม่มีโมเดลใหม่แต่แคมเปญแรง เมื่อกี้ลองถามแล้วเขาบอกว่าแคมเปญโปรโมชั่นคือเร้าใจมากโดยเฉพาะใครเอารถเก่ามา turn นะครับเขาเพิ่มเงินให้เยอะมากแล้วก็ดอกเบี้ยถูกผ่อนนานนะครับอยู่ประเทศไทยไม่มีรถยังไงก็ลำบากนะฮะถ้าจะเอารถที่ทนไว้ใจได้ศูนย์บริการเยอะยังไงทั้งเงื่อนไขในการใช้ชีวิตคุณเนี่ยต้องการแบบนั้นนะครับรถโตโยต้าก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะใครที่เป็นแฟนโตโยต้าลองแวะเวียนมาดูกันได้นะฮะที่บูธโตโยต้าในงานมอเตอร์โชว์ครับผม